เมื่อวานอะเขาคุยกับเพนแล้วว่าเขาอะสร้างลิงก์อันเนี้ยเอาไว้
เป็นปลาแซลมอนบวกกับ ข้าวโอ๊ตแล้วก็มีชีสใส่ไส้ในแล้วก็ทอดกับข้าวกล้องสาม
คุณส่งให้เฟรมเลยแต่ว่าเมื่อวานอะเขาคุยกับเพนแล้วว่าเขาอะสร้างลิงก์อันเนี้ยเอาไว้ว่าแบบ to โครัสเลยแล้วหมายถึงว่าถ้าเป็นโหลดเสร็จอะให้เฟรมดาวน์โหลดออก
ไม่ได้กินเลย พีจีตักข้าวด้วยไหม ตักข้าวด้วยได้ไหม หนึ่งสองสาม
โอ้
โอ้บ้า
บาโอบาโอบาโอ
อืมแล้วกินคำหนึ่ง โอ้โหบ้า
อืม กรอบไหมกรอบไหม
แล้วก็ใส่
เหยาะเทริยากินิดนึงนะให้น้องหน่อยนะโหล้ำเลยแหละ ตามจีบไปนิดนึงนะ
อ๋อ ของลูก ไหนไหนบาโวดิ ให้ให้ไหนลองกัดให้อากวาบาโวให้ลูก อากวาดู โอ้โหดู
อืม